สวัสดีค่ะวันนี้เราได้ไปเจอน้องหมาถูกรถชนอยู่ข้างทางนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะ คุณหน่อยได้พาน้องหมาไปหาหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายสรุปคุณหน่อยและเราก็จะช่วยกันนะคะ แล้วเราจะอัปเดตอีกทีนะคะ ว่าน้องหมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยนะคะว่าตอนที่เราเจอเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอ้มันคงหิวน้ำเนาะ โถลูกเอ้ย เลยอะ น้ำเอาอีกป่ะน้ำอะ
เดี๋ยวผมไปเอาเอง
โอเคโอเค
ถูกทั้งลูก โดนรถชนใช่ไหม
น่าจะค่ะหนูมาเห็นเมื่อกี้นี้ค่ะ
น่าจะโดน เจ็บตรงไหน
ขาหลังเนี่ยค่ะก็คือเหมือนบวมๆอ่ะ
เพิ่งจะโดนใหม่ๆเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เห็นน้องเขาบอกตีสองตีสามแต่หนูเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้
ทั้งลูกเดี๋ยว
มันคงเจ็บมันนะเนาะ
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้มันคงโดนชนด้านหลังอะค่ะ
เดี๋ยวมันไม่ได้เป็นแผลไม่ได้ถ่ายแผล
น่าจะถูกชนด้านหลังอะค่ะ
เดี๋ยวแล้วไปเลยลูกไปเลย
จะเอา
แสดงว่ามันเป็นมานานแล้วด้วยเนี่ย
เห็นเขาบอกว่าตีอะไรนะตีหนึ่งเหรอ
ประมาณที่สองที่สาม
ไม่แล้วขาเนี่ย
โอ้ขาหน้าด้วย
ขาหน้าได้เป็นแผลอยู่แล้ว
เป็นแผลอยู่แล้วลูกเป็นยังไงลูก บวมเป่งเลยอ่ะ เดี๋ยว เขาแม่โทรหาหมอโยหมอโยบอกให้เอาไปตรงปศุสัตว์ตรงเนี้ย ชอนทุเรียนน่ะมีรถใครพาไป ได้ไหม มีดีพอดีเราแล้วใครจะพาไป หิวเหรอลูกไอ้หิว
หิวน้ำมากเลยน้องเขาเอาน้ำมาให้กินใหญ่เลย
อะไร
เดี๋ยวเอาน้ำก่อน แม่เจ้านะ
แม่ก็จะเอาไปหาปศุสัตว์ตรงเนี้ยตรงข้างโคนมชอนทุเรียนน่ะ
ได้ รอแป๊บนึงเดี๋ยวรถมารับ
ใครต้องไปกับแม่คนนึงนะ
ขอบคุณมากเลยนะพี่เดี๋ยวหนูขอช่วยค่าน้ำมันด้วยนะ
ไม่เป็นไรเนี่ยแค่นี้เอง
อ๋อเหรอ
แค่ใจเราโอเคแล้ว
โอ้โหหนูแบบหนูยืนเรียกคนแบบว่าให้มาช่วยหน่อยหนูไม่รู้จะทำไงหนูเป็นคนกลัวหมาไงคะ
เหรอ ที่บ้านนี่ไม่ได้เลยหมาแมวอะ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่หนูดีใจมากที่มีคนช่วยน้อง
เนี่ยแล้วตรงเนี้ยจะทำยังไงกับมันเนี่ย
น่าจะแล้วต้องให้หมอดูอะค่ะ
ยังไงแล้วลูก
ดีใจเลยมีคนช่วยน้อง
เดี๋ยวฉีดยาแก้อักเสบก็น่าจะเบาแล้วอันนี้นะ ขาคงไม่หัก แต่บวมเป่งเลยนะน่าจะเป็นหลายวันแล้ว หิวน้ำเหรอลูก
หนูมานี่ไงหนูมาล้างรถพอหนูเดินผ่านมาเห็นก็เลยเรียกเขามาเป็นเพื่อนแล้วพอดีน้องคนนี้เดินขับรถมากับแฟนพอดี
อ๋อ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้าจ้า
ช่วยหนูแล้วนะคะลูก
เดี๋ยวรอรถก่อน ลองโทรหาหมอโยสิ
หนูเห็นน้ำตามันแล้วหนูแบบโอ้โห
สงสารมันเนาะ
ใช่ ตั้งแต่ตีหนึ่งแล้ว แต่เขาคงคิดว่ามันนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมอโย
ก็กำลังจะพาน้องไปหาหมอเนาะพี่
เป็นไงล่ะลูก
หน่อยนะคะคือขายเจ้าขายอาหารที่อะไรนะขายผลไม้ที่ตลาดตากฟ้าแล้ว
เป็นไงลูก
เขาก็เลยแบบรู้แล้วเขาก็เลยมาช่วยนะคะ
ปวดดิร้องไห้
เราก็จะขอช่วยเขาเขาก็ไม่ยอมเนาะเพราะว่าเขาบอกจะช่วยเอง
อยากไปไหนเนี่ยหนู
จะไปปศุสัตว์ค่ะ
ปศุสัตว์ ตรงเนี้ยชอนทุเรียนเนี่ยหนูต้องซ้อนข้างหลัง
มา
หนูต้องซ้อนข้างหลังนี่
อันนี้ช่วยกันนะคะกันนี้
ซ้อนจากข้างหลังมา
เอาเก็บไปนี่ไปให้เขาด้วย
เนี่ยซ้อนข้างหลังมาเออ
เก็บอะไร
เจ๊จับนี่เจ๊มาอยู่ฝั่งนี้พ่อจับไปนี่ให้
ซ้อนข้างหลัง ซ้อนข้างหลังไป
เอาไปลูกมา
อ๋อนี่เป็นพ่อแม่ลูกเหรอคะเนี่ย
ครับ
อ๋อใช่แล้วทั้งครอบครัวเลยโอเคขอบคุณมากค่ะ
เอามาลูกไป
บ้านเนี้ยทาสหมาทาสแมว
มาพ่อยกนี่
อ่ะ ลูกโอเค
ได้แล้วลูกเดี๋ยวเข้าไปหาหมอแล้วนะคะ
อะไรกันเนี่ยลูกเจ็บนิดเดียวลูก ไปหาหมอลูกมา
ถ้าเกิดว่ายังไงหนูขอ
โอ๊ย เจ็บขาเจ็บ
ถ้า
เจ็บนิดเดียวเจ็บนิดเดียว
ขาข้างนี้เจ็บนิดเดียวลูก
เจ็บนิดเดียวลูก
นิดเดียวนะไม่ต้องเดินไม่
ไม่ต้อง
หน่อยกด
ต้องเดิน
ลุกลูก
หน่อยกดหน่อยกดคอไว้
กลัวมันแมงกัด
เออจับ
หนูเขาพาหนูไปหาหมอนะคะ
เดี๋ยว ไปหาหมอ ไปลูกไป
นี่แม่หน่อยมาจับมุมหลังมันจะได้ไม่กัดแม่
เดี๋ยวหนูเหยียบไปนี่
ไป
ไปลูกไปเจ็บเจ็บหน่อยเดียวลูก
เอ อเจ็บนิดเดียวลูก
ไม่พาไปไหนพาหาหมอหาหมอ
หาหมอลูกหาหมอนะครับ ไป
ไปหายแน่
แล้วก็เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวหนูถ้าเกิดว่ารักษาไงหนูขออนุญาตไปหาเนาะ
ได้หนูไปที่นู่นหรือโทรหาพี่หน่อยก็ได้
ได้ค่ะได้
ว่าหมาตอนนี้รักษาอยู่ไหนแต่พี่หน่อยน่าจะ